จะมาทำการตรวจ ATK ด้วยตัวเอง ขึ้นสองขีด เราติดโควิด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Khunlo Story อืม มาวันนี้กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะมาทำการตรวจ ATK ที่บ้านด้วยตัวเอง ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะทุกคน ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเอาตัวเราเองอะเข้าไป อยู่กลุ่มเสี่ยงหรือว่าไปเจอพื้นที่เสี่ยงมาหรือบุคคลใกล้ชิดติดโควิดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ พอดีว่าเราอะไปเจอคลิปคลิปหนึ่งมา ซึ่งเป็นคลิปที่คุณหมออะ เขาสอนแบบดีมากทุกคนสอนแล้วแบบ เราเข้าใจเรารู้เรื่องแล้วก็แบบเฮ้ย มันดูง่ายขนาดนั้นเลยเหรอแล้วแบบ เราเชื่อว่าหลายๆคนเลยนะ คือน่าจะเป็นเหมือนเราคือ ไม่กล้าที่จะตรวจ ATK ด้วยตัวเอง เพราะว่าหนึ่งเลย กลัวผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นถ้าแบบ มันขึ้นสองขีดขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วเราเกิด เป็นโควิดอะทุกคน เราจะทำยังไง ถูกไหม ส่วนสอง อันนี้คือสำคัญ กลัวเจ็บ เราก็เลยแบบ ไม่กล้าที่จะตรวจ ATK ด้วยตัวเองกันเนาะเราก็เลยมาอยากลองทำดูเพื่อที่จะเอามาเป็นแบบว่าคลิปให้กับทุกคนดูด้วยว่าเอ้ยเราได้ลองทำตามคุณหมอแล้ว แล้วมันทำวิธีแบบนี้แบบนี้แล้ว มันเจ็บหรือไม่เจ็บยังไง ไม่พูดเยอะแล้ว ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า
นะคะ ดังนั้นอันนี้คือปลายทางใช่ไหมคะ ตัวไม้สวอปต้องสอดลึกเข้ามาถึงบริเวณนี้ คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดนะคะว่าไม้สวอปต้องสอดไปทาง ด้านของบริเวณสันจมูกนะคะ ซึ่งผิดนะคะ ตรงนี้นะคะจะเกิดการบาดเจ็บได้ง่ายที่สุด เพราะ มีเนื้อเยื่อที่เป็นเส้นเลือดฝอยค่อนข้างเยอะนะคะใครเก็บออกมาแล้วมีเลือดปนอาจจะเกิดจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ ที่ถูกต้องที่สุดค่ะ คือทางที่ขนานไปกับใบหน้ายาวไปถึงติ่งหูเลยนะคะนี่วิธีการเก็บสิ่งสำคัญค่ะ มีสามยอต้องท่องไว้ค่ะหนึ่งแย่ยกแยงนะคะแย่ยกแยงหน้าขึ้นค่ะสี่สิบห้าองศานะคะ มองขึ้นไปค่ะ แล้วให้คนไข้หายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้ากั้นหายใจจากนั้นแย่ยกแยงเอาแล้วนะคะ ค่ะใกล้ๆนะคะแย่ค่ะแย่เข้าไปแค่ครึ่งหัวไม้นะคะอย่างนี้นะค่ะจากนั้นยกไม้ขึ้นค่ะยกไปให้สูงให้สุดนะคะ สูงแค่ไหนก็คือเล็งแล้วว่าจะต้องไปถึงบริเวณติ่งหูค่ะแล้วก็แยงเข้าไป เห็นไหมคะ ถ้าเรายังถูก มันจะลึกมาก แล้วก็หมุนไม้ค่ะ ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียบร้อยค่ะ
เออ นั่นแหละทุกคน เห็นยัง โคตรง่ายอ่ะ อยากจะมาลองทำตรวจ ATK ด้วยตัวเองที่บ้านเนาะ เผื่อแบบว่าจะได้ไม่ต้องเจ็บด้วย แล้วก็ทำแบบถูกวิธีตามที่คุณหมอบอกเลย ซึ่งเขาก็บอกมาว่ามีสามยอถูกไหมแย่ ยก แล้วก็แยง เพราะฉะนั้นเราจะมาลองตรวจด้วยตัวเองกัน วันนี้ชุด ATK ที่เราตรวจก็คือจะเป็นนี่เลย ชุดนี้ คิสเนาะ ก็มาดูว่าข้างในนี้เขามีอะไรบ้าง
Eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can.
ก็จะมีนี่เลย ชุดบอกค่าเนาะว่าเราติดหรือไม่ติดนะ ตัวไม้สวอปนะทุกคน แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นตัวน้ำยานะ แล้วก็ลอกแผ่นนี้ออกมาคือแผ่นเนี้ยมันจะมีเหมือนเป็นพลาสติกอะคุมอยู่ทุกคน ให้เราลอกพลาสติกแผ่นเนี้ยออก
You,
ให้เอาไปหยด แล้วก็รอผลประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะทุกคน มาเริ่ม เราจะเริ่มทำตามอย่างที่คุณหมอบอกเลย มองไปบนฟ้านะ สี่สิบห้า องศา แล้วก็อันดับแรกก็คือ แย่ ยก เพราะว่าเราต้องใช้ในส่วนของตรงนี้ถูกไหม แย่ ยก แล้วก็แยง
Help her out, grab a towel. But they cheer to the governor.
เฮ้ย มันได้ลึกเหมือนที่คุณหมอบอกจริงๆทุกคน ไม่เจ็บเลย
There's always a crowd, smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by
ห้าเสร็จปุ๊บ แล้วก็ออก เฮ้ย เฮ้ย ไม่เจ็บจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาสารคัดหลั่งตรงนี้ใส่เข้าไปก่อนนะ
Think about you, about you, about you.
แล้วก็ บิดน้ำยาหยดหกหยด
Nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, you.
หลังจากนั้นให้เราพับปิดไว้ แล้วก็ห้ามขยับแผ่นนี้ แล้วก็รออีก ยี่สิบ นาที ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสี่โมงยี่สิบแปดนาที เราก็จะมากันอีกทีนึงก็คือบ่ายสี่โมงสี่สิบแปดนาที
A few moments later.
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เรารอคอยกันแล้วนะทุกคน เป็นช่วงเวลาที่บีบหัวใจเอามากๆ เราจะต้องมาดูผลแล้ว ก็คือถ้าขึ้นสองขีดเนาะ ตัว C กับตัว T นั่นหมายความว่าเราอาจจะติดโควิดได้ หรือถ้าขึ้นขีดเดียวก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราที่เรายังไม่ไม่ได้ติดโควิดอะนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูผลของเรากันเลยดีกว่า และนี่ก็คือผลโควิดของเรานะทุกคนแท้เด้หนึ่งขีดค่ะสรุปก็คือตอนนี้ผลเราขึ้นเป็นหนึ่งขีดนะทุกคนก็คือถือว่าตอนนี้รอดปลอดภัยดีค่ะ ก็ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนาะก็อยากจะให้ทุกคนมีวิธีการทำการตรวจด้วย ATK แบบวิธีที่ถูกต้อง แล้วก็บอกว่าไม่เจ็บเลยนะทุกคน ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆเนาะที่กำลังตรวจแบบผิดวิธีอยู่ตรวจแล้วมีเลือดบ้าง เจ็บบ้าง น้ำตาไหลบ้างเนาะก็อยากฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Khunlo Story นั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อน บ๊ายบาย